บักหอยขัว หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เขาง่าย บ่มีขี้ครับรุ่นนี้เพราะว่ามันบ่ได้กินอีหยังเลย มันเข้าง่ายตั้งแต่น้ำแห้งมันก็เข้าง่ายเลย ตะเวนกำลังขึ้นครับผมแสงตะเวนกำลังขึ้น สวัสดียามเช้าครับผม มายามหนูครับ ยามบ่วงดักหนูดักไว้เมื่อวาน บ่ได้ถ่าย คลิปตอนดักครับเพราะมันก็ ฟ้าวครับ ฟ้าวนำควายเมื่อวานควายผ่านมาเจอก็เลย ลองดักเบิ่ง ดักที่ในดอนนี่แหละครับ จะมีหนูถือกว่า ลุ้นนำกันพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็พ้องูอยู่นี่ครับ ตัวส่ำแขนนี่แหละ จักงูหยังบุ ตัวดำปึ๊ดเลย ต้องค่อยๆ ไปค่อยๆลองเบิ่ง ย้านงูคือกันเด้พี่น้อง ดักอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิมีหนู มาถือให้พอตัวบ่โอ้ เป็นไม้ลายอยู่ นี่ก็เป็นไม้ลายอยู่พี่น้อง เป็นไม้ลายอยู่ ระแวงงูเลยเหรอนี่ เห็นงูเมื่อวานนี่ก็เลยเป็นระแวงเลย โอกาสเข้าใกล้เลย งูตัวบักใหญ่พี่น้องก็ส่ำแขน ควายหนูก็อยู่นี่ ดักอยู่นี่หนู หนูมันบ่ออกผมว่านี่มันอาจจะย้านงูอยู่นี่ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็บ่ถือ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย พามาชมบรรยากาศยามเช้า ตะเว็นขึ้น แสงแดดแอมแซม นี่แสงแดดบ่ทันได้ขึ้นปานใดแต่ว่า แสงตะเว็นน่ะมันมาเลยล่ะ ตะวันขึ้น ที่นาโทม เจ้าก็เกี่ยวข้าวจะแล้วหลายแล้ว ครับบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวมื้อนี้สายๆมาก็จะได้ไปเลี้ยงควายอยู่ครับ มื้อนี้มาเลี้ยงทางใหม่มื้อนี้มาเลี้ยงทาง ตะวันออกจักหน่อย เพราะมื้อวานไปทางตะวันตก ฟากไปดอนพู้นเหลียวเห็นไกลๆพู้น มื้อนี้สิมาฟากดอนทางนี้ว่านี่ เจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ทางนี้ก็ไกลคือกันนั่นแหละเพื่อที่ย่างไปทอด นี่เพิ่งออกจากบ้านมา สายละ8 โมงกว่าละ เขาเจ้าจังบ่ทันได้แล้วเบิด ซุหม่องอยู่ ยังเป็นบ่องเป็นบ่อนอยู่ ข้ามป่าไปนี่ก็ป่าเขาเขาเจ้า เกี่ยวแล้วล่ะแต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้กู้อยู่ เขาเจ้าเอาคนเกี่ยว ทั้งนั้นก็เอารถเกี่ยว ก็ยังบ่ทันได้หมดปานใด ก็สิไปเรื่อยๆนั่นล่ะ มาพ้อ คว้างหนู ขวยหนู ก็เลยดัก ไปหลายหลังเติบอยู่เด้ ไปนำคันแท่ แล้วก็คันแท่นั่นแล้วก็คันแท่ ดักสามคันแท่เลย พอดีมาพ้อหนู แต่มีหม่อง ฮอยขี้เก่าเขาก็มีหม่องใหม่ก็มี เห็นมันเที่ยวเป็นแปลนอยู่ก็เลยดักอีก เดี๋ยวถ้ามัน เป็นท่าก็สิได้ไปกวน ที่ดัก ไว้หม่องอื่นนั่นน่ะมาใส่ลงนี่ ดักไว้ ตอนนี้ก็10 โมงกว่าๆครับ ถ้าบ่ดักไว้แล้วเลี้ยงควายไปไกลไปไกลไป บ่มีโอกาสที่สิได้ดักเลยครับเพราะว่ามัน ต้องย้อนคืนมาอีกนะ มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิ มาลุ้นนำกัน ฮ้อนแดดก็ลงน้ำก่อนพี่น้อง พุ่นล่ะน้ำก็บ่ใสดอกน้ำขุ่น แต่ก็ยังดีกว่าบ่มีน้ำนอนอยู่ พุ่นล่ะ นอนน้ำซุ่มซ่ำ เดี๋ยวเข้าฮ่มนะครับ ปล่อยนอนน้ำไว้นี่ล่ะ ฮ้อนเลยคนก็ได้ นี่มึงอยู่ฮ่ม หาฮ่มอยู่กันพี่น้อง ฮ้อนแดด ดักหนูก็ยังอยู่ประมาณห้าหกหลังนี่แหละ หาบักหอยเข้าไง หอยเชอรี่เข้าไงพี่น้อง มันบ่เน่าเลยนี่ มันเข้าไง นี่ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งมันเข้าไง เนี่ย หอยเชอรี่เข้าไง ได้จักห้าหกหน่วยนี่ก็พอก้อยแล้ว เดี๋ยวย่างหาหอยเชอรี่ก่อนพี่น้อง บักหอยหน่วยนี่อยู่ในฮูกะปูเลย หน่วยบักใหญ่ จักมันสิเน่ามันนี่ โอ้ มันเน่า ปู เข้าไปอยู่ในฮูปู หนูเข้ากินนำจัก เน่าเลย หอยเชอรี่เข้าไงพี่น้อง มันเข้าไง น้ำแห้งนั่นแหล้ว น้ำแห้งก็เข้าไงละบาดนี่ นี่ล่ะ หอยเชอรี่เข้าไง อันนี้แม่นบ่นี่ เดี๋ยวจิ้มมันก่อนนะ โอ้ แม่นอยู่พี่น้อง นี่แม่นบ่นี่ อันนี้ก็แม่นคือกัน เนี่ย ถ้าฝาปิดนี่บ่เน่า ซุมฝาบ่ปิดมันอยากเน่า มันอยากเน่า ต้องเบิ่งฝาที่มันปิด พี่น้อง นี่มันติดเบอร์นี่ นี่มันโดนแล้ว นี่หน่อยนี่ นี่หน่อยนี่ใส่ได้ ฝาปิดใส่ได้ ไม่ได้ฝามันบ่ปิดเนี่ยมันจะเน่า นี่ ฝาปิด แต่ฝาปิดนี่บ่เน่า เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง นี่มันเน่าบ่นี่ เมื่อกี้เสียงโทรศัพท์รบกวน เบิ่งกัน หน่วยนี่ก็เน่าเนาะพี่น้อง หน่วยนี่บ่เน่านี่ หน่วยนี่บ่เน่านี่ ฝาไงมันดีอยู่ นี่ก็ใส่ได้ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ของไง ก็ไปหาขัวหอย หอยจูบ ทางนี้ขัวหอยเชอรี่ หน่วยใหญ่กว่ากัน มันหลายอยู่เด้พี่น้อง จานไปใส่เบิดนั่นล่ะ มันเกิดบ่ทันหนู หนูกินน้ำ เอานี่หน่อยหนึ่ง โอ้นะพี่น้อง โอ้นะ แต่มันมีบ่มีดอก เน่าวะนี่ เน่า มันหกแล้วมันจะหายาก มันเป็นแปลนน่ะคืออยู่ มาชมผลงานหอยขัวครับผม นี่แหละ บักหอยขัว หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เขาไง บ่มีขี้ครับรุ่นนี้ เพราะว่ามันบ่ได้กินอีหยังเลย มันเข้าไง ตั้งแต่น้ำแห้งมันก็เข้าไงเลย แต่เจ้าขัวแต่บักหอยจูบ แต่ว่าทางผมนี่ ขัวบักหอยเชอรี่ ไม่คีบหมดเลยครับ เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ มันลงตมมันได้บ่ลึก มันลงได้แค่ครึ่งหน่วย ไปต้มครับผม ต้มก้อยมาแลง ตอนนี้ก็ 4 โมง เดี๋ยวผมเบิ่งเวลากัน 4 โมงจะ 5 โมงแล้วพี่น้อง สิได้กลับแล้วบาดนี้ ว่าก็อิ่มแล้ว กับดักหนูก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ